ว่าไง
พี่ก็บอกว่าบางทีได้ตลอดชีวิต
เนี่ยโทษประหารชีวิตเลยนะ จะได้กลับไปหาพ่อหาแม่หรือเปล่าล่ะเนี่ย ไม่ทำไมดูสีหน้าละลื่นไปเห็นทุกข์ร้อนเลย
ก็ยังไงก็มันมันเป็นไปแล้ว
ไม่มีความรู้สึกผิดบ้างหรือเปล่าผม
ก็รู้แต่ว่าก็ต้องทำใจ
ไม่ใช่คือผมดูหน้าตาแล้ว มันไม่เหมือนคนถูกจับคดีสำคัญน่ะ เออโทษมันร้ายแรงมากเลยนะ กฎหมายไทยบอกว่านำยาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักรนี่โทษสูงสุดคือประหารชีวิต แล้ว ด้วยความผิดขนาดนี้แล้ว ผู้ต้องหาไม่เห็นสะทกสะท้านเลย ดูยังน่าละลื่นอยู่
ก็หนูก็ทำใจ
ทำใจว่า
ก็ทำใจว่าเราก็
เคยโดนจับมาก่อนไหม
เคยแบบเคยแต่แบบว่าลงกรุงเทพแล้วไม่มีบัตรอะไรนี่ก็โดนแบบนี้
แล้วนี่จะไปส่งที่ไหน จะไประยอง ไปที่อำเภอไหนอะระยองทำไมจะไปถูก
ก็ ครั้งแรกก็ไปกับพี่เขาที่อยู่จังหวัดนะเขาก็พาไปครั้งแรกแล้วก็รู้จัก เส้นทางแล้วก็
จราจรบนช่อง เริ่ม